การมีตัวตนอยู่สำหรับใครสักคนหนึ่ง มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรายังมีคุณค่า และมันเป็นเครื่องหมายแสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ การถูกลืมหรือการอยู่อย่างไร้ซึ่งตัวตน ก็เหมือนกับเราไร้ซึ่งชีวิตไปแล้ว และมันก็คงเจ็บปวด ทรมานไม่ต่างอะไรกับความตาย ต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของ The Forgotten Baby และ The Pink Man สิบสี่ มกราคม คริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดตัวหนึ่ง ร่างกายเหมือนกับมนุษย์ที่ยังเป็นทารก มันยืนหลับตา อ้าปาก อยู่หน้าห้องห้องหนึ่ง ลักษณะเหมือนทารกกำลังร้องไห้เรียกหาแม่ Trevor ได้เขียนบรรยายภาพว่ามันคือตึกผู้ป่วย แผนกสูตินารีเวช ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เคยถูกไฟไหม้ รูปร่างของเด็กในภาพบ่งบอกได้ว่าร่างกายยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ลักษณะเหมือนเด็กคลอดก่อนกำหนด ร่างกายยังสร้างกล้ามเนื้อไม่สมบูรณ์ มองเห็นเส้นเลือดปูดโปนทั่วร่าง ลำตัวผอมแห้ง มองเห็นแต่กระดูก หัวโตผิดสัดส่วนมนุษย์ทั่วไป ถัดมาหลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพใหม่ลงบนอินสตาแกรมของเขา มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดคล้ายกับภาพแรก แต่คราวนี้รูปร่างของมันมีขนาดใหญ่กว่ามาก เทียบเท่ากับขนาดประตูแล้ว มันน่าจะสูงประมาณ สิบ ฟุต ซึ่งสูงมากกว่าประตูที่มันยืนแอบอยู่ มันไม่มีผมหรือขน ผิวหนังเปล่าเปลือยของมันแห้ง มีสีขาวซีด ปนชมพูจางๆ มีกล้ามเนื้อมากกว่าภาพแรก มันมีดวงตาสองดวงที่กลมโต จมูกของมันแบนราบ ไม่มีส่วนสันจมูก ส่วนปากของมันมีสีแดงขนาดใหญ่ ลำตัวของมันถูกผนังบังอยู่ มองเห็นแต่ส่วนขาที่ยื่นออกมาหนึ่งข้างจากระหว่างประตู ลักษณะใบหน้าของมันเหมือนกำลังตกใจ และกำลังหาทางหลบเข้าไปหลังประตู Trevor ได้อธิบายภาพนี้ว่า มันตัวใหญ่ แต่การเคลื่อนไหวของมันกลับเงียบมาก เหมือนเรามองเห็นโทรทัศน์ที่เปิดอยู่ แต่ปิดเสียงเอาไว้ ยังคงมีความสับสนอยู่ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเดียวกับภาพแรกหรือไม่ เพราะลักษณะภายนอกหลายอย่างของมันแตกต่างกัน โดยเฉพาะส่วนแขนที่หายไป อีกทั้งยังมีขนาดลำตัวที่ใหญ่ขึ้น บางก็ว่ามันเป็นตัวเดียวกัน แต่เจริญเติบโตขึ้นมาทำให้ลักษณะร่างกายเปลี่ยนแปลง ตอนแรกมันได้รับการตั้งชื่อว่า The Pink Man แต่ต่อมามันกลับเป็นที่รู้จักในชื่อ The Forgotten Baby มากกว่า ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่มันถูกคนนำไปแต่งเติมเรื่องราวลงในคลิป YouTube และภายหลังได้นำไปถอดแบบสร้างเป็นตัวละครในเกมต่างๆ และใช้ชื่อว่า The Forgotten Baby หรือเด็กที่ถูกลืม จนกระทั่งเป็นชื่อที่นิยมในปัจจุบัน หลายคนได้ให้ความเห็นว่ามันอาจไม่ได้มีสี่ขาเหมือนในเกม แต่มันมีเพียงแค่สองขาเหมือนมนุษย์ ซึ่งสอดคล้องกับภาพแรกมากกว่า แต่ก็ยังไม่เป็นที่สรุป เพราะภาพต้นฉบับ ส่วนขาของมันถูกบังเอาไว้ อีกเจ็ดเดือนต่อมา Trevor ก็ได้อัปโหลดภาพเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งภาพ เมื่อวันที่ หก กันยายน คริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า สิ่งมีชีวิตในภาพมีความคล้ายคลึงกับสองภาพแรก Trevor บอกว่าเขาเจอมันในชั้นใต้ดิน หลังจากตื่นมา เพราะได้ยินเสียงกรีดร้อง มันเหมือนเด็กทารกที่มีผู้นำมาทิ้งไว้ กำลังแหกปากร้องไห้งอแง มีผู้ให้ความเห็นไปเป็นสองทาง โดยต่างโต้แย้งกันว่ามันใช่ The Pink Man หรือไม่ บางก็ให้ความเห็นว่าตัวนี้เหมาะกับชื่อ The Forgotten Baby มากกว่า ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่เป็นที่ยุติแต่อย่างใด เรื่องราวของมันถูกเล่าขานไปต่างๆนานา บางเรื่องเล่าว่ามันเคยเป็นเด็กที่ถูกทิ้ง หรือถูกทำแท้งมาก่อน มันจึงมีความเครียดแค้นต่อมนุษย์ผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ มันจะแกล้งทำให้เด็กในท้องของผู้หญิงคนนั้น ต้องตายเช่นเดียวกับมันเพื่อล้างแค้น บางก็ว่ามันไม่ได้ดุร้าย มันมีนิสัยร่าเริงซุกซนเหมือนเด็ก ชอบเปิดปิดประตูหน้าต่างเพื่อแกล้งมนุษย์ หากเรามองจากภาพ มันก็ไม่ได้สื่อให้เห็นถึงความมุ่งร้ายต่อมนุษย์แต่อย่างใด มันก็แค่ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว หรือพยายามแอบหลบเข้าไปอยู่หลังประตูซะด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครมีโอกาสได้พบเจอกับ The Pink Man หรือ The Forgotten Baby แล้วแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ว่าเขามีนิสัยเป็นอย่างไรบ้าง และนี่ก็คือเรื่องราวของ The Pink Man หรือ The Forgotten Baby ก่อนจบคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องเราค่ะ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย